ยายหนูอยากได้อันนี้
ฮะ ดูอาหาร
ให้พี่เขาใส่ถุงเออเออ
นะพี่ใส่ถุงให้ยายหนูอยากได้นี่
โอ้ยหนูไม่มีผมหนูจะไปหนีบอะไร
เอาก็ว่าเห็นว่า
เฮ้จะเป็น
ป้
ใส่มัน
ผู้หญิงเหรอ
าดของหลายค่ะแมนแมน แมนใจยายโฉมของเลยนะ
ยายนี่สีนี้สวย
เสร็จแล้วค่ะ
ยาย ฉันได้
หนูจะไปทำไมหนูไม่มีผม
เดี๋ยวเดี๋ยวถือ เนี่ย งามใส่หนึ่งสองการเดียวฉันถือนะ
อ้าวถือ ถือ
ยายสวยหนูขอได้ไหมอ่ะ
เป็นเธอนี้
เอาเอาไปให้ใครเอากี่บาทถามถามดูสิ
อันนี้จะบาทครับ ยี่สิบค่ะ เท่านึง
อ่ะ
เอาเอาอันนี้
นี่เอาสิถือนี้เดี๋ยว
ยายแล้วเอาสีไหนสีนี้ไหมสีนี้ก็สวยนะ
แล้วแต่หนูเลยแล้วแต่หนูเลย
เข้ามาสีเขียว
เออเอามาให้น้อง
อ๋อ ได้ไหมสวยหนีผู้หญิง
ให้น้องก็ให้น้องก็ให้น้องเขานะ
ฮะให้เพื่อนให้เพื่อนเท่านี้ไหมฮะ
นั่นแหละ
ให้ท่านบอกครับ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับ สวย
สวย
จะเอาอะไรขโมยเหรอขโมยทำไม
ไม่เอมา
อ่ะซื้อแล้วซื้อแล้วลูกซื้อแล้ว
มันสวยเลย
ยายซื้อแล้วจ่ายตังค์แล้ว
สวย สวยยาย
เข้ามาสีเขียว
อืม
เขาแตะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะมาแต่ว้าวุ่นกับเด็กๆมาแต่ว้าวุ่นกับเด็กๆนะคะอันนู้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอา
แล้วก็ขอบคุณเยบีด้วย ยายเบิ่งเขาดอบอลยายเบิ่งเขาดอบอล
ขนมเด็ก ขนมเด็กนะคะ วัยรุ่นดอกบอลนะ โอ้ยร้อนร้อนนะคะไม่มีลมเลยนะดูต้นไม้สิ
ร้อนมาก ยายหนูเจอหมาฝูงหนึ่
สวัสดียายโฉวันสงกรานต์สวัสดีดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
งยาย ยายหนูเจอหมา หมาเป็นฝูงเลย
อ๋อเรายืนเรายืนเคารพธงชาติ
อ๋อยืนอยู่
เคารพเคารพธงชาตินะคะ
อย่าลงแบบสวย
พี่บีชบาสวัสดีค่ะชบา อุ้ยบีไม่ได้ใส่ประแจลืมไปนะ ลืมไม่ใส่ประแจพี่ยายโฉมนะ มาตลาดมาตลาดศรีสะเกษนะคะตลาดเดินเล่นศรีสะเกษนะ ถ้าไม่ได้ทักใครก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะยายยายไปไหนแล้ว ยายไปไหนแล้วลูกเอม ยายอยู่ไหนแล้ว ตรงนี้ก็จะออกมาแล้วนะคะมันไม่ค่อยมีของเท่าไหร่เนาะอยู่ข้างในนู้นจะเยอะนะคะ พอดีวีถ่ายถ่ายคลิปเนาะก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะ ดอกไม้สวยๆดู ดูยายๆเขาถือของ
ยายแม่
เหงื่อเหงื่อเต็มเลย ไม่ใช่กรอก ดูต้นนี้สวยสวยๆยายชมสวัสดีค่ะจากน้องชบานะ เสียงเพลงไม่ได้นะคะเต้นตลอดนะหลานน้อย ของหิ้วเต็มไม้เต็มมือนะคะ
ทำไมไม่ติดลิขสิทธิ์ล่ะ เสียงเพลง
แล้วยายก็ไปปิดไงปิดดูว่ามันติดไหม
ลูกเดียวอีกเหรอ
ถ้าปิดก็ปิดเสียงเพลงนะ ดอกคูณก็เยอะนะคะเนี่ยเนาะ